ประหารชีวิตชาวพม่านะครับโดยที่ไม่ยุติธรรมนะครับ ซึ่งนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คือมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางด้านของชาวพม่าเนี่ย ถูกประหารชีวิตนะครับเป็น ด้วยการแขวนคอเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยในรอบเกือบห้าสิบปีนะครับที่ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ บุคคลที่ถูกประหารไปเนี่ยก็คือถูกกล่าวหานะครับว่าเป็นเรื่องของการใช้ความรุนแรง นะครับหลังการยึดอำนาจของทหารเมื่อปีก่อนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ที่บริเวณหน้าสถานทูตพม่านี่ก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยผมประเมินจากสายตาแล้วอยู่ตรงประมาณสัก สองถึงสามร้อยคนได้นะครับที่อยู่กันที่บริเวณแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ทางด้านของแกนนำนี่ก็อยู่ที่บริเวณทางด้านของบริเวณริมรั้วนะครับของทางด้านหน้าสถานทูตพม่านะครับ ตอนนี้นะครับซึ่ง ในพื้นที่บริเวณที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้เลย ก็มีเรื่องของฝนเนี่ยตกลงมา ค่อนข้างหนักเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนี่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถอนกำลังออกไปแต่อย่างใดนะครับยังคงอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลานะครับ
ได้ครับได้เอาเป็นล่ามให้ แต่ตรงนี้เหรอ คร่าวๆเหมือนกับว่าเขาขอยุติธรรม จากรัฐบาลพม่า
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวสิ่งที่เขากำลังตะโกนกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องถามทางด้านของประชาชนที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้ ของคุณคุณนี้เป็นล่ามหรือว่าเป็นยังไงครับ
เป็นพม่าครับชาวพม่าครับ
เป็นพม่าด้วยนะครับโอเคได้ครับขออนุญาตเปิดหน้านิดนึงนะ
ครับผม
ตอนนี้คือสิ่งที่มาเรียกร้องวันนี้คืออะไรครับ
ขอความยุติธรรมแค่อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องการคือมนุษย์คือต้องใช้รู้จักคำว่ามนุษย์ ที่ทำไปคือหัวหน้าพรรคการเมืองโดนประหารไปสี่คน โดยที่เราไม่ทำอะไร เราเราไม่ได้ขอว่าให้ยกเลิกทำไปถ้าผิดจริงๆก็ทำตามคดีไปแต่ทีนี้ว่าเราขอความยุติธรรมแค่นั้นเองอย่างอื่นไม่ต้องการอะไรเรา เรามาประท้วงแบบว่าสงบเงียบเป็นอยู่ในระเบียบไม่ได้ใช้ความรุนแรง นะครับ
ครับตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปดูในสถานการณ์ที่บริเวณที่อยู่ใกล้เข้าไปอีกนิดนึงดีกว่าผมกำลังหาทางเข้าไปนะฮะ ซึ่งตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยก็มีฝนตกลงมาเพิ่มอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะครับ เรื่องของการเรียกร้องนะครับความยุติธรรมก็ เพิ่มมากขึ้น นะครับ ซึ่งก็เรื่องของการเรียกร้องนะครับเขาบอกว่า ทางด้านของเกี่ยวกับความตายเนี่ยจะไม่ได้ยุติธรรม กับผู้ที่ถูกประหารชีวิตไปนะครับ ตรงนี้เป็นข้อข้อความจากทางด้านของอองวีมินที่กล่าวไว้กับทางด้านสำนักข่าว เอ พี นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่าเพิ่มเติมล่าสุดเข้ามาเลยเนี่ย มีฝนเข้ามาในพื้นที่อีกแล้วนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ที่เขาตะโกนอยู่นี่คือเขาเขาใจความคืออะไรครับ
เขาไม่ต้องการตรงๆเลยคือเขาไม่ต้องการรัฐของพม่าที่ปัจจุบันที่คุมดูแลอยู่แบบนี้
อืมครับ
ไม่ชอบปฏิบัติการแบบนี้
ครับ
ไม่ชอบใช้ความรุนแรงอ่ะประมาณนั้นที่ทำไปคือขอความยุติธรรม
อืมครับแล้ว
แต่ถ้าไม่ต้องไปเทียบกับประเทศอื่นขอแค่รู้ตัวเองว่าประเทศเราไม่ดีอยู่แล้วแต่ขอให้มันยุติธรรมแค่พอนั้นพอ
แล้ววันนี้จุดสิ้นสุดคืออะไรครับหมายถึงว่าที่มาเรื่องตรงนี้คือจะจะสลายตัว
พอสี่คนที่หัวหน้าแค่หัวหน้าพรรคที่ โดนประหารชีวิตเนี่ย มันไม่ยุติธรรม มาขอยุติธรรมเฉยๆแค่นั้นเองครับอย่างอื่นไม่ต้องการครับ
ครับ
เวลาที่ประเทศไหน ที่ประหารชีวิตอ่ะคุณต้องเอาศพคืน
อืม
ศพไม่ได้คืนด้วย
ครับ
เราเราไม่รู้เลยว่าทางบ้านเราเนี่ยพม่าเราเนี่ยชาวพม่าเราเนี่ย ไม่รู้ว่า ประหารชีวิตแล้วว่าฆ่าจริงหรือเปล่า
ครับผมโอเคขอบคุณมากครับ ก็ตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ กลุ่มผู้ชุมนุมนี่ก็ค่อนข้างที่จะเดือดดาลพอสมควรนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทาง YouTube ขออภัยที่ชมอยู่ทาง Facebook Live เนี่ยนะครับถ้าต้องการที่จะมาทางด้านของสาทรถนนสาทรเหนือ ให้เบี่ยงขวาออกไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของสามสองช่องทางซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะติดขัดมากๆนะครับเบี่ยงใช้ช่องทางขวาไปเลยนะครับ เรามาพ้นสถานทูตพม่าใช้การได้ตามปกตินะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันพร้อมกันตอนนี้นะฮะ ก็ตอนนี้นะคุณผู้ชม เขา สำหรับใครที่เพิ่งจะเปิดเข้ามาชมนะครับ วันนี้ผมเทพดลสิงโตพาคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยมาเกาะติดเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ตอนนี้อยู่กันที่บริเวณหน้าสถานทูตพม่า ถนนสาทรเหนือนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขามาเรียกร้องนะครับหลังจากที่มี ประชาชนในประเทศของเขานะครับที่ถูกประหารชีวิตเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบ ปีของประเทศพม่า นะครับเขาก็เลยต้องการที่จะมาเรียกร้องว่าสิ่งที่ประชาชนในประเทศของเขาโดนเนี่ยมัน รุนแรงเกินไปหรือไม่ นะครับ จากที่ได้สอบถามนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านของ ประชาชนที่มาอยู่ที่นี่นะครับซึ่งเขาเมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีโอกาสคุยกันเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาก็เป็นชาวพม่านะครับสิ่งที่มีการตะโกนกันอยู่ตอนนี้เนี่ย คือเป็นการเรียกร้องว่า เรื่องของความยุติธรรมนะครับให้กับผู้ที่ถูกประหารชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมที่ประเทศพม่านะครับ
我要နည်းနည်းပါရှင်လေးတလူပေးစေလို့နော်我要နည်းနည်းထိုင်ပြီးပါနည်းနည်းထိုင်ပြီးပါနော်
เอาละครับตอนนี้ในพื้นที่นี่ก็เรื่องของฝนนี่ก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะบางกว่าเมื่อสักครู่นี้แต่ก็ตอนนี้ก็ ถ้าไม่มีร่มหรือมีรายการก็เปียกพอใช้ได้เลยนะฮะ
What happened in Myanmar right now? You know, now it's Myanmar is Singapore dollar one dollar, Myanmar money one thousand seven hundred. So very big, we cannot work. You know, that's right. But the military of the people is fake. They all take the money. They all not show the television of the fake. That is fucking military. I wanna say, no, I, I wanna say, fucking no. He don't have brain. He don't have education. No lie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 .